ครับเหมือนช่วงที่ผ่านมาเหมือนจะหายหน้าไปจากวงการนานเหมือนกันไปไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยบ้างครับ
ครับผม ครับก็ที่หายไปนะครับก็อยู่ในช่วงเหมือนดูแลตัวเองให้ดีขึ้นครับก็ไปดัดฟันมาครับผมเพราะว่าตอนเด็กๆนี่ฟันห่างมากเลยทุกคนจะเห็นแบบบัตรเครดิตสามใบรูดผ่านได้เลยฟันหน้าเนี่ย <laughs> แล้วก็เรียนด้วยครับย้ายโรงเรียนไปเรียนอินเตอร์ครับก็เลยขาดไม่ได้เลยครับขาดเรียนไม่ได้เลย
อืม อืม
ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างครับคิดถึงวงการไหมครับละคร
คิดถึงครับผมรู้สึกดีครับได้เจอกล้องเจอไฟบ้าง <laughs> ไม่ได้เจออย่างนี้นานมากเลย
กับงานในวงการนี้ถือว่าหายไปประมาณกี่ปีครับน้องแพทริก
ประมาณห้าปีครับผมที่หายไปเลยเพราะว่ามันอยู่ในวัยที่เหมือนแบบตอนนั้นก็รับบทเด็กไปเลยเนาะรับบทเด็กก็รับไม่ได้แล้วเพราะมันไม่ใช่เด็กแล้วรับถ้าเป็นพระเอกหรือว่าจะวัยรุ่นเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่วัยรุ่นซะทีเดียวก็เลยยังไม่มีบทที่จะเหมาะสมด้วยครับ
อืม
ปีนี้เต็มเท่าไหร่ละครับอายุ
อืม
ตอนนี้สิบเจ็ดครับผมเดี๋ยวปีนี้กันยานี้สิบแปดครับ
อ๋อ
อืมเรียกว่าตอนนี้พร้อมกลับมาลุยงานงานในวงการบันเทิงได้เต็มที่
พร้อมมากครับผม
ครับมีช่องหรือละครค่ายไหนติดต่อมาบ้างหรือยังครับ
อืม
เออมีละครที่เข้ามาคุยบ้างไม่รู้ช่องไหนเหมือนกันครับผมมีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆครับ
อืม
เห็นว่ามีหลายที่กำลังแบบเล็งตัวเราแย่งตัวอยู่เลย
<laughs> ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นก็ดีครับ
อ๋อ
อืม ส่วนมากบทบาท character ที่เสนอมานี้จะเป็นประมาณแนวไหนครับน้องแพทริก
อืม
ก็เหมือนเป็นเป็นพระเอกที่เหมือนเป็นวัยยังเด็กๆใสๆยังไม่มีบทอะไรที่เหมือนว่าโหดร้ายจนเกินไป
อืม
โตเป็นหนุ่มแล้วยืนยันว่าต้องกลับไปที่ช่องสามเหมือนเดิมไหมครับ
<laughs> เออก็ตอนเด็กๆนี่ก็หลายช่องอยู่นะครับผมแต่ก็คิดถึงช่องสามมากครับ
อืมตอนนี้ถือว่าเรายังเป็นอิสระใช่ไหมครับ
อืม
<laughs> เออตอนนี้เซ็นอยู่กับโพลิพัทครับ
อื
อืม
แล้วมีบทไหนที่เราอยากเล่นเป็นพิเศษบ้าง
มตอนอ่า
บทที่อยากเล่นเป็นพิเศษเหรอแพทชอบ The Fast มากเลยอ่ะอยากได้เล่นอะไรสนุกๆอย่างนั้นบ้างครับอยากลองดูครับ
อืมกับโพลิพัทนี้สัญญายังเหลืออีกกี่ปีครับ
สัญญาถึงปีห้าเก้าครับ
อื
อันนี้เพิ่งเซ็นไปใช่ไหมคะ
ม
เพิ่งเอ่อเซ็นไปประมาณสองปีกว่าแล้วครับผมแต่ก็เขาบอกว่ารับงานที่อื่นได้ครับ
อืม อืม
แค่แค่บอกกล่าวเขา
อืมแล้วตอนนี้ทางต้นสังกัดนี้เสนอละคร อะไรให้เราแล้วบ้างอะตอนเนี้ย
ตอนนี้ยังไม่มีเลยครับผม
อืม
คงหาบทที่เหมาะสมอยู่
กลับมา กลับมาคราวนี้ต้องเรียนการแสดงเพิ่มเติมหรือต้องเตรียมตัวยังไงบ้างไหมครับ
ก็จากบทตอนนี้ยังไม่ต้องเพิ่มเติมนะครับไม่ไม่เคยเรียนมาเหมือนกันครับตอนเด็กๆน่าจะไม่มีปัญหาครับ
ทำไมถึงตัดสินใจเซ็นทิ้งไว้ถึงสองปีอะครับที่ยังไม่มีผลงาน
อืม
อ๋อตอนช่วงนั้นก็ห่างหายจากวงการมาแล้วประมาณ สองถึงสาม ปีครับแล้วเขาก็เรียกเข้าไปเซ็นก็เลยคิดว่าก็ก็เลยเข้าไปเซ็นครับแต่ว่าก็ไม่มีงานตามมาเพราะว่าน่าจะเป็นช่วงเอ่อเรื่องเรื่องวัยของแพทด้วยแหละครับ
อืม
ก็ยังไม่มีงานทำไมถึงตัดสินใจที่จะเซ็นเลยไม่รอมีงานก่อนพร้อมก่อนค่อยเซ็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อตอนแรกคิดว่าถ้าเซ็นไปแล้วอาจจะมีงานที่ตามเข้ามาครับผมแต่ว่าถ้าดูตัวเองแพทก็รู้ว่าหมดยังไม่มีบทอะไรที่เหมาะสมเลยครับ
อืม
ทางต้นสังกัดที่เซ็นเขาว่าไงบ้างไม่มีงานเลยสองปีเราได้เข้าไปบอกไหมว่าเออแบบไม่มีงานเลย
ก็
อ๋อพี่ก็คุยครับเขาก็บอกว่ารออีกแป๊บหนึ่งขอให้ดัดฟันเสร็จก่อนขอให้อะไรเสร็จก่อนแต่ว่าตอนที่หายไปก็มีสินห้าคนกล้าท้าทำมีรับเชิญไปตอนหนึ่งครับ
อืม
อืมกลัวคนจะลืมเราไหมครับกลับมาเป็นหนุ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ไม่กลัวนะครับถ้าถ้าลืมก็ไม่เป็นไรถ้าจำได้ก็ดีแต่ผมแค่กลับมาเล่นครั้งนี้เพราะว่าแบบว่าตอนแรกตอนแรกเนี่ยหลายๆคนมาคอมเมนต์ใน ไอ จี ใน Facebook อะไรเงี้ยว่าแบบว่าอยากเห็นผลงานมากเลยรีบกลับมาเเล่นนะรีบรีบมีผลงานให้ดูอีกนะบางคนถึงกับเขียนว่าแบบอยากให้เอาเรื่องเรื่องหมูหยองเรื่องคุณพ่อรับจ้างที่คนจำได้เนี่ยเอามาฉายอีกรอบนึง
มีคนจำได้อยู่ตลอด
อืม
มีไม่เยอะขนาดนั้นเหมือนตอนเด็กๆครับแต่ก็มีเข้ามาขอถ่ายรูปมีคนมาเดินไปก็เรียกหมูหยองก็มีบ้างครับ
อืม
อืม
กลัวกลับมาแล้วจะไม่เปรี้ยงเหมือนตอนสมัยเด็กๆอะไรอย่างนี้ไหมเพราะว่าตอนนี้นักแสดงหน้าใหม่ๆก็
ดาราวัยรุ่นเยอะ
อ๋อใช่ครับเรื่องเรื่องนี้ก็ก็ไม่ไม่ได้กลัวอะไรมากครับเพราะว่าแค่อยากแค่กลับมามีผลงานให้คนที่เขาอยากติดตามแพทได้ดูครับ
เยอะมาก อืม
อย่างนี้ทางค่ายมีเรียกคุยไหมคะว่ากระแสดีอย่างนี้มีละครเรื่องต่อไปอะไรเงี้ยค่ะเร็วๆนี้
อืม
ยังไม่เรียกคุยครับอาจจะมีแค่เรียกไปโฆษณาครับผม
อืม
เรียกไปดูตัวเรียกไปอะไรบ้างครับแล้วก็มีรายการส่งมา
แปลว่า แปลว่าเร็วๆนี้จะมีผลงานโฆษณากับละครให้ให้ได้เห็นกันใช่ไหมคะ
คาดว่าอย่างนั้นครับ
อืม
เหมือนช่วงที่หายไปอะแบบปาร์ตี้บ่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็มีมีมีหลายครั้งครับเพราะว่าเอ่อที่โรงเรียนเนี่ยแพทเป็นเด็กที่เหมือนว่าเป็นทำกิจกรรมทุกอย่างของโรงเรียนเลยบางทีชนะ sport day มาชนะ class tournament มาก็มีไปเที่ยวกับเพื่อนๆครับ
อืมไปเที่ยวนี่คือไปเที่ยวแบบฉลองความสำเร็จไม่ใช่แบบเป็นหนุ่ม
อืม
ใช่ครับ
ปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไม่ใช่ขนาดนั้นครับส่วนใหญ่ก็มีแค่วันเกิดเพื่อนแล้วก็ฉลองกันมากกว่าครับเพราะว่าอยู่โรงเรียนเนี่ยมันแข่งกันเยอะมากเลยครับมีการแข่งขันเยอะมากบางทีชนะทีก็ดีใจครับเพราะอยู่
เขาไปแข่งขันอะไรมา
อ๋อแข่งขันอยู่แค่ม สี่ ครับก็มีมีกีฬาสีซึ่งแบบบางทีชนะพี่ม ห้าม หกมันก็ภูมิใจในตัวเองเนาะบางทีแบบแพทก็เป็นดรัมเมเยอร์ของโรงเรียนด้วยเล่นกีฬาด้วยครับ
อืม
อืม
แล้วความรักอะคะตอนนี้มีคุยคุยอยู่กับใครบ้างหรือเปล่า
ไม่
ยังไม่มีครับผม
อืมคุณแม่ห่วงหรือว่าอะไรครับ
คุณแม่ก็ไม่ห่วงขนาดนั้นครับถ้าถ้ามีคุยก็คุยครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครครับ
หรือว่าจะกลับเข้าวงการก็เลยไม่กล้าเปิดตัวสาวหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ <laughs> ก็ยังไม่มีจริงๆครับเพราะว่าเพิ่งเข้าเพิ่งเข้า เอ แบค ด้วยครับเพิ่งเข้าไปเรียนปีหนึ่งนี่เพิ่งอาทิตย์ที่สองเองครับ
อืม
ตอนนี้เรียนอยู่ เอ แบค คณะอะไรอะไรยังไงบ้างครับ
Com Art ครับผมแต่ว่าเอกเอก performance เป็นการสื่อสารการแสดงเลยครับ
อืม
เพิ่งแต่เพิ่งเข้าปีหนึ่งนี่เพิ่งอาทิตย์ที่สองของการเรียนเองครับ
อืมแล้วสเปคผู้หญิงของเรานี่ต้องเป็นประมาณยังไงอะครับ
ก็ไม่ได้มีสเปคถึงกับแบบว่าชัดเจน specific ขนาดนั้นขอแค่เป็นคนเอเชียแล้วกันฮะ
อืม
เราชอบคนเอเชียมากกว่า
อืม
อืม ก็คือตอนนี้ยังโสดสนิทเนาะ
ครับผม
อ่า โอเคนะ
ขอบคุณครับโอเค
อ่า
สูง
Dance, dance, dancing in the dark.